ร้อนไหม
บานមុននឹងឡើងមកគោក្រោណា จากที่เคยเนาะ แล้วเนาะไปเขาเลย
ร้อนไหม
เจ้า
ไม่ร้อน อุ่นๆ
ดูสิแค่หน้าด้วย ดูก็ไม่ขนาดสวยอะไรครับ อ่ะ ตัวให้ตังค์ครับ
อุ่นๆ นะครับ
คือมันหนาหรอก อันนี้กระเตาประกอบกันครับผม
ดูของนายสอหน่อย ร้อนไหม เดินเช็ค อุ่นๆ วะ ขนาดใส่จะเงี้ยลูกกุ้ยนะ เออ ก็มี จับดู
ตาเนี่ย
ลังเบรกมาแดงไตร
เช็คความร้อนหม้อน้ำ แต่เนี่ย โอ้ คันนี้ร้อนกว่าเพื่อนครับ ทำงานหนักกว่าเพื่อน สี่คันนี้นะครับ <laughs> มาสองคนเอง ทางนี้ร้อนไหมครับ อุ่นๆ โอ้ จานเอียงบ่ โอ้ จะเอียงนะ โอ้ คันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ อุ่นๆ นะครับ คันนี้จานดิดร้อนกว่าเพื่อนเลยนะครับ จานขดวะ